ครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้จะมาพูดเรื่องปริมาณการจ่ายน้ำให้ต้นเมล่อนของเรานะครับผม มีเพื่อนๆหลายคนมากครับผมที่สอบถามเรื่องปริมาณการจ่ายน้ำให้เมล่อนในแต่ละช่วงอายุนะครับผมว่าควรจะจ่ายในปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็ความเข้มของปุ๋ย ช่วงนี้ช่วงนี้ จะ จ่ายให้เข้มเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูคร่าวๆกันเลยนะครับผมว่า เราจะให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงนะครับ ส่วนหนึ่งของการกินน้ำ จากต้นเมล่อนนะครับผมก็อยู่ที่สภาพอากาศ ของเพื่อนๆที่ปลูกด้วยครับผมมันจะเกี่ยวกันหมดครับผมทั้งอุณหภูมิแสงแดดแล้วก็ความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับผม มีผลต่อการกินน้ำ ของต้นเมล่อนของเพื่อนๆด้วยนะครับผม ครับช่วงที่หนึ่งนะครับก็คือ ช่วงที่หนึ่งนี่คือคือการ การลงกล้านะครับผมหลังจากที่เราลงกล้ามาเนี่ย รอให้รากมันเซ็ตตัวกับวัสดุปลูกก่อนนะครับผมประมาณ สองถึงสาม วันครับผมเราถึงจะเริ่มเดินปุ๋ยครับผมการเดินปุ๋ยในช่วงช่วงที่หนึ่งนี้นะครับก็คือ จะเดินปุ๋ยอยู่ที่ อี ซี นะครับผม อี ซี ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า นะครับผม ส่วนปริมาณน้ำจะเท่าไหร่นะครับผมอันอันนี้ อันนี้ถ้าเป็นผมนะครับผมจะให้วันละ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ซีซี นะครับผมต่อวันนะครับผมก็คือ ปั๊มผมเนี่ยจะเดินหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะได้เท่ากับ จะได้เท่ากับ ห้าสิบ ซีซี นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ยผมจะเดินปั๊มอยู่สามครั้งนะครับผม ต่อวันนะครับก็คือผมจะแบ่งเป็นเวลานะครับผมให้ แปดโมงเช้า เปิดปั๊มไปหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ตอนเที่ยง เปิดปั๊มไป หนึ่งนาทีแล้วก็ ผมจะเปิดตอนอีกทีบ่ายสามนะครับผมหนึ่งนาที ครับก็ปริมาณน้ำที่ผมจ่ายต่อวันมันก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อวันนะครับผม สำหรับต้นเมล่อนที่ผมปลูกนะครับ ในช่วงลงกล้าครับ ครับก็ สำหรับการลงกล้าใหม่ๆผมก็จะให้ประมาณนี้นะครับผมก็สังเกตจาก ผิวหน้าวัสดุปลูกครับผมว่า ต่อวันที่เราให้น้ำเนี่ยมันยังชุ่มได้ทั้งวันไหมครับผมก็ถ้ามันแห้งไปเราก็เพิ่มปริมาณน้ำได้ครับผมพยายามรักษา บริเวณผิวหน้าวัสดุปลูกให้ชุ่มๆนะครับผมในในช่วงที่ลงกล้านะครับผมอย่าให้แห้งนะครับผมเพราะว่าต้นกล้ามันยังไม่แข็งแรงครับผมต้นมันเล็กอยู่เนาะพยายามรักษาความชุ่มให้มันนะครับผมอย่าให้มันแห้งครับผม ครับในช่วงสัปดาห์แรกนี้เราให้ปริมาณน้ำเท่านี้นะครับผมก็ สัปดาห์ต่อไปเราก็จะเพิ่มปริมาณน้ำขึ้นอีกนะครับผมก็ตามอายุของต้นมันนะผมเพราะว่าต้นมันโตขึ้นละเราก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับผมสมมติว่าถ้าผ่านสัปดาห์แรกไปละก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่สองอ่ะผ่านเข้าสู่สัปดาห์ที่สองนะก็อาจจะเพิ่มน้ำขึ้นไปเป็น สองร้อยห้าสิบ ซีซี ครับผมโดย กระจายให้ต่อวันเหมือนเดิมผมอาจจะกระจายเป็นแปดโมง สิบ เที่ยง บ่ายโมง แล้วก็ บ่ายสามเงี้ยครับผม ก็จ่ายครั้งละ ห้าสิบ ซีซี ห้าสิบ ซีซี ไป เงี้ยครับผม ซีซี เนาะ เพราะว่าต้นมันโตขึ้นมันก็จะกินน้ำในปริมาณที่มากขึ้นครับผมแล้วก็ อี ซี ปุ๋ยนี่ก็ควรจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม อี ซี ของปุ๋ยเดี๋ยวเขียนใหม่ อี ซี ควรจะเพิ่มขึ้นอย่างถ้าเป็นผมนะผมจะเพิ่มขึ้นอีก เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับผม อี ซี ก็คือความเข้มของปุ๋ยครับผมในสัปดาห์ที่สอง ครับหลังจากผ่าน สัปดาห์ที่สองนะผมแล้วเข้าสู่สัปดาห์ที่สามก็เหมือนกันนะผม เมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่สามเราก็เพิ่ม อี ซี ของปุ๋ยนะเข้าไปครับผมอาจจะเป็น อี ซี หนึ่งจุดสอง ปริมาณน้ำเราอาจจะจ่ายที่ความถี่ให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะไปเพิ่มนาทีในการจ่าย ในแต่ละที ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็บวกกับการเพิ่ม อี ซี เข้าไปครับผม ช่วงที่สามนี้เราน่าจะ สังเกตจากน้ำที่ ขังที่ก้นถุงได้แล้วนะครับผม จะเป็นตัวกำหนดการให้น้ำของเราผมเดี๋ยว ลองไปดูที่ผมพูดในแปลงดีกว่าผมจะได้เข้าใจง่ายกว่าครับ เรื่องการเพิ่มความเข้มของปุ๋ยนี้ก็ ก็เราจะเพิ่มตาม การเจริญเติบโตของเขาผมว่าต้นมันโตขึ้นเรื่อยๆเราก็เพิ่ม อี ซี ขึ้นเรื่อยๆครับผม ตามตามแต่เพื่อนๆจะเพิ่มเลยครับผมผมผมก็ไม่ได้ฟิกนะครับผมว่าจะต้องเพิ่มตามผมอย่างนี้ผมก็ให้เพื่อนๆสังเกตเอาผมแล้วก็เพิ่ม อี ซี ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม การเพิ่ม อี ซี ปุ๋ยนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับผมว่าถ้าไปเพิ่มเยอะ ถ้าต้นมันรับไม่ไหวมันก็จะจุกปุ๋ยนะผมยอดจะไม่เดินนะผมปลายยอดจะไม่ไหม้นะครับแล้วก็ใบที่แก่ๆแล้วเนี่ยมันจะเริ่มม้วนนะครับผมให้ให้สังเกต ต้นของเราด้วยนะครับผมว่าปุ๋ยมันเกินหรือเปล่าผมก็ปุ๋ยเกินก็จะยอดจะจุกครับยอดจะไม่เดินนะครับผมแล้วก็ใบที่เป็นใบแก่เนี่ยจะม้วนนะครับผมจะม้วนลงครับผม จะพับลงก็สังเกตด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบโอ้ยจะอัดปุ๋ยให้เข้มๆไปเลยก็ไม่ไม่ใช่ครับผมเราต้องให้ตาม step การโตของเขานะครับผมต้นมันโตขึ้นแล้วก็ไล่ step ขึ้นไปเรื่อยๆไล่ช้าๆครับผมแล้วก็หมั่นสังเกตด้วยครับผมว่า ใบของมันผิดปกติหรือเปล่าครับผมใบไหม้ไหมถ้าใบไหม้นี่แสดงว่าปุ๋ยเกินครับผมขอบใบจะไม่ไหม้ครับผม ยอดจะจุกครับผมยอดคือยอดจะไม่เดินครับผม ครับก็ถ้าจะให้ระบุว่าเมล่อน ตามช่วงอายุนี้กินน้ำเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็ คือมันไม่สามารถระบุได้นะครับผมเพราะว่าพื้นที่ของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันนะครับผม มันจะมีปัจจัย หลายๆอย่างครับผม บางคนก็ปลูกในพื้นที่โล่งก็จะได้แดด เอ่อแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมง บางคน ปลูกในพื้นที่ที่มีแดดน้อยอาจจะโดนร่มไม้บังอะไรไปบ้างก็ อาจจะเหลือวันละหกชั่วโมงก็ การกินน้ำของเมล่อนของแต่ละในแต่ละพื้นที่มันก็จะกินไม่เท่ากันนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกครับผมให้ให้สังเกตเอ่อจาก น้ำที่อยู่ก้นถุงครับผม ให้มาสังเกตตอนเย็นนะครับผมหลังจากที่เราปล่อยน้ำให้มันทั้งวันแล้วครับ ว่า น้ำมันจะเหลือก้นถุงไหมในการที่เราปล่อยน้ำไปแล้วทั้งวัน ถ้าน้ำมันยังเหลือ ก็แสดงว่า เราจ่ายน้ำเกิน หรือว่ามันพอดีเนาะเนี่ยก็ยังชุ่มๆอยู่ก็แสดงแสดงว่าอย่างนี้เรา ปล่อยน้ำให้ ต้นเมล่อนได้พอดีนะครับ หรือว่าเราให้น้ำต่อวันแล้วน้ำมันขังขึ้นมาเยอะๆเนี่ยสูงๆเนี่ยแสดงว่าเราจ่ายน้ำเกินนะครับให้ให้สังเกตอย่างนี้เอานะครับผมเออจะให้ผมระบุว่าเออ เมล่อนอายุเท่านี้กินน้ำเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็มันระบุไม่ได้ครับผมเพราะว่า ปัจจัยของพื้นที่มันต่างกันนะผมการกินน้ำของต้นเมล่อน มันก็ย่อมต่างกันอยู่แล้วครับผม เนี่ยให้ให้เราสังเกตด้วยตัวเราเองครับผมว่าเมล่อนของเราอ่ะ จะกินน้ำเยอะหรือน้ำน้อย การเจาะถุงก็เจาะให้มันสูงๆหน่อยนะครับผมอย่าไปเจาะใต้นะครับผมถ้าเกิดว่าเจาะใต้เนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าเมล่อนเรากินน้ำพอหรือไม่พอครับผมเพราะว่าบางทีเราจ่ายน้ำไปเนี่ยน้ำมันก็ไหลออก จากรูที่เราเจาะด้านล่างครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว พยายามอย่าเจาะถุง ตรงก้นครับผมให้เจาะสูงขึ้นมา ข้างบนนี้ เราจะได้รู้ว่าผมว่าปริมาณน้ำ ที่เราจ่ายให้เมล่อนอ่ะมันจะพอหรือไม่พอครับ ครับก็สังเกตเอาอย่างนี้ครับผม เพราะว่าปัจจัยการกินน้ำของเมล่อนมันอยู่ที่พื้นที่ของเราที่เราปลูกด้วยครับ ถ้าบางคน พื้นที่เขามีแดด เต็มวันแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะกินน้ำเยอะหน่อยแต่ถ้าใครบางคนปลูกที่มีแดดน้อยๆสักหกชั่วโมงมันก็จะกินน้ำลดลงไปอีกครับผม การกินน้ำมันไม่เท่ากันจริงๆครับผม ในแต่ละพื้นที่ครับผม ไหนจะปัจจัยความชื้นสัมผัสอะไรอีกครับผมในแต่ละพื้นที่มันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ ก็ ให้เราต้องเอ่อดูแล้วก็สังเกตจากการกินของมันครับผมอย่างที่ผมบอกครับผม นะก็ยกตัวอย่างครับ ก็อย่างสมมุติว่า เมล่อน ของผมแล้วต้นสูงเท่านี้อ่ะ ของเพื่อนๆก็สูงเท่ากัน เท่านี้แต่ เมล่อนของผมได้แดดวันละหกชั่วโมง กับของเพื่อนๆ ที่ต้นเท่ากันเนี่ย ได้แดดแปดชั่วโมง การกินน้ำก็ต่างกันครับผม แน่นอนครับผม ปัจจัยสภาพแวดล้อมอากาศแสงแดดอะไรก็เกี่ยวหมดครับผมกับการกินน้ำของเมล่อน เพื่อนๆต้องสังเกตเองนะผมจากการปลูกของเพื่อนๆครับว่าน้ำเราพอหรือไม่พอ การดูว่าน้ำพอหรือไม่พอเราก็สังเกตจากก้นถุงนี่เลยครับ ว่า วันหนึ่งเราจ่ายน้ำให้เมล่อนพอหรือเปล่าก็มาสังเกตตอนเย็นครับผม ถ้าน้ำมันขัง นิดหน่อยนี่ก็แสดงว่าพอดีนะครับผม หรือว่าถ้าน้ำมันขึ้นมาเนี่ยมันขังเยอะไปเนี่ยแสดงว่าเราจ่ายน้ำเกินเราก็ปรับลดการจ่ายน้ำลง ครับถ้าเกิดว่ามันแห้งไปเนี่ยก็แสดงว่าเราจ่ายน้ำไม่พอละเราจะต้องเพิ่มปริมาณการจ่ายน้ำให้เมล่อนต่อวันให้เพิ่มสูงขึ้นนะครับผม นี่ครับมันต้องปรับอยู่ตลอดครับผม ยิ่งต้นมันโตมันก็จะกินมากขึ้นเรื่อยๆครับผมเราก็ต้องปรับเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้มัน อยู่เรื่อยๆครับผม อย่างเราลงก้ามาใหม่ๆนะก็ ลงก้าต้นมันยังเล็กอยู่เนาะน้ำมันอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรมากเราก็ ให้วันหนึ่ง หนึ่งร้อยซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีสองร้อยซีซีอะไรก็ว่าไป ก็ สังเกตดูจากผิว ผิวผิวผิวหน้าของวัสดุปลูกครับว่ามันว่าทั้งวันเนี่ยมันชื้นได้หรือเปล่าครับผมเพราะว่า ต้นกล้ามันยังอ่อนแอเนาะพยายามให้ให้บริเวณผิวหน้า ของวัสดุปลูกของเราเนี่ย มีความชื้นอยู่ทั้งวันนะครับผม จากนั้นก็เมื่อต้นมันโตขึ้นนิดนึงแล้วเราก็ปรับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผม ครับก็สำหรับคลิปการ ให้น้ำเมล่อนหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะพอเข้าใจกันบ้างแล้วนะครับผมก็ สภาพแวดล้อมปัจจัยต่างๆมีผลต่อการกินน้ำของเมล่อนนะครับผม บางพื้นที่แสงแดดเยอะมันก็จะกินเยอะหน่อยครับผมความชื้นสัมผัสมีมากมีน้อยครับผมจำนวนแดด ที่ได้ต่อวัน อุณหภูมิหรือว่าอะไรต่างๆครับผมมีผลกับการกินน้ำ ของเมล่อนทั้งหมดนะครับผมก็ หวังว่าเพื่อนๆจะเอา วิธีการของผมนะครับไปประยุกต์ใช้กับ การปลูกเมล่อนของเพื่อนๆได้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมครับผมขอบคุณครับ